สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะ เก็บพาพี่น้องมาเก็บเห็ดพี่น้องได้ยินตั้งแต่อันเปิดเฟซขึ้นมามีแต่คนนั่นลงเห็ดนะคะมื้อนี้เก๋ก็เลย อ่า มาบ้านนะคะ มางานศพคุณตาเลิศก็เลยมาเก็บเห็ดอยู่โคกบ้านนะคะ พี่น้องลุ้นไปนำกันนะคะ ว่าเก๋สิได้บ่แต่เดี๋ยวคันพ้อเห็ดเดี๋ยวเก๋สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่รู้ว่าจะได้จักดอกบ่เด้อ ปู่เอ้ยขอเห็ดไปแกงกินให้เด้อ เออสิให้ดอกปู่ <laughs> เก๋มากับแม่สองคนค่ะ
ได้แล้วพี่เจ้าเขาเริ่มก็เฮ็ดไข่
เห็ดไข่ยายแด่ว่าเห็ดไข่พี่น้องเบิ่งโคกเป็นตาเห็ดออกบ่พี่น้องว่า
ออกก็โคประจำหมู่บ้านเนาะ
โคกประจำหมู่บ้านแต่ก็เป็นสวนตะปู
การตักตี มาหันก็วางไฟ
พอแล้วพี่น้องพอแล้วนี่เด้อดอกเท่านี้ <laughs> เห็ดไข่ <laughs> ดอกแรกแหกมัน เห็ดไข่ <laughs> หาต่อไปค่ะ พ่ออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้องเดี๋ยวเกียร์สิพาพี่น้องป๊าดพี่น้องเบิ่งยุงได้ เอ้ยยุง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  เอ้ย
สา
ค่ะพี่น้องนี่สวนปูสวนตะปู
สาสาหนองบ้าน
สาน้องบ้านนะคะ ทุกปีเพิ่นสิมาอ่า
เลี้ยงปูจูดบังไฟ
เลี้ยงปูจุดบั้งไฟขออิหยังก่อนขอฝนบ่
ขออยู่ดีไม่แห้งขอรับสมรักษาบ้าง
นี่ค่ะสวนปูนะคะกะเฮ็ดกะสิออกอยู่นี่แหละตอนนี้เก็บได้สามดอกแล้วค่ะเห็ดสาธุ
ยุ่งเป็นหลายแบบปู เขาไถไปเขาไม่ไถอยู่นี่เลย
นี่เห็ดปลวกเห็นบ่แตวบ่แม่นซ้ำ นี่พี่น้อง อันนี้มันจะเป็นเห็ดตายเบี้ยเฮาสังเกตเบิ่งได้ง่าย
แต่มันเป็นปอกให้มันขาเป็นปอกอืมเฮ็ดละโงกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดละงากันมันจะเป็นปอกสิเรามันก็จะเป็นแบบนี้นี่คันคันเฮ็ดละโงกมันก็สิมีมันมันก็สิมีขาเป็นโบกมันบ่อันน่ะบัดนี้ขาตัวนี้มันก็สิบ่มีปอก
ๆนี่ อืม อืม สังเกตได้ง่ายๆค่ะ เห็ดกิน
แม่นสังเกตได้ไงแต่ว่า
เห็ดกินได้กับกินบ่ได้
แต่ว่ามันดอกเดียวกัน
แต่ว่าเราสังเกตปอกมันกับขามัน
ดอกเดียวกันเลย แต่มันคงบ่ได้ที่หามันมาก
นี่เด้ดอกหนึ่งตะกี้หน่อยเถอะแม่ ดอกง่ายเขาเอาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวหูเดี๋ยวตาเขาเจาะ ตรงไหน
อายยุ่งกะไร
เรื่องอะไร
ไปหาต่อไป สิได้แกงบ่มื้อนี้ เด้ นี่ มีแต่ดอกนุ่มๆ นี่ค่ะพี่น้องโคกมันก็บ่ได้ บ่ได้หกบ่ได้หยังนะคะก็สิประมาณนี้นะคะก็ก็ออกอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าสิมักมาไต่เอายามกลางคืน นี่เขาเรียกว่าเห็ดเห็ดหยังก่อนแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เห็ดยูคาอันนี้กินได้ค่ะพี่น้อง นี่กินได้ อันนี้ปอก นี่
จิ้มมันก่อนนี่มันกำลังขึ้นนี่ว่านี่ ฝนตกมาใส่มันพอดี นี่เดือนหนึ่งมัน
อันเฮาบ่เห็นเฮาก็เหยียบเลยตัวนี้แม่มันมันเป็นสีดำ
แม่นถ้าเองเสียเพราะว่ามันนั่นมันแตกมันอยู่ไม่ยี่อยู่ ฝุ่นดอกหนึ่ง
ว่าปูปูง เลยแม่
นี่
กิมดู อืม
เนี่ยเฮ็ดพอเป็นสิละเฮ็ดพอ
พี่พี่น้อง
นี่เด้เฮ็ดนี่เด้ มันอันนั้นเป็น มันนั่น
อันนี้มันเกิดน้ำทงหน้าค่ะ
นี่ว่านี่เสียแม่นหมดได้นี่แม่นหมดได้นี่แต่มันต้องเอาดอกเอาบ่ได้มันดอกน้อยโพดก้าน
ก้านล่าง
ล่างล่าง นี่แม่นหมดละนี่เนี่ยเนี่ย
นี่มันไง
เต็มอยู่นี่แม่นหมดเลย
มาเอาน้ำทงหน้าบัดนี้พี่น้อง
มันผู้ผู้พี่เจนมัน มันจิ้มมันนี่
มันสิบ่ขี้คร้านล้างติแม่ซั่นติเอาให้มันเกิดซะเป็นหยัง
เออมันเกิดกับมืออื่นกับผู้ดีเลย เต็มเดินนี่รถแล้ว
ฝนตกใส่ติ
อืม ว่าฝนตกใส่มันยังว่าดินมันออกมันมันแม่นบ่
ยูคาว่าติ แต่ว่าเห็ดอันยูคานี่บ่ขมเด้พี่น้อง
หวานจ้ะ
นี่เด้ อาจั่งสิเอาบ่นี่
มันเฒ่าแล้ว เอาละเอาละเอาละ
อันซุมจีน้อยๆนี่ก็บ่เอาค่ะจังว่ามัน บานฝนตกห่ำมื้อแลงนะคะพี่น้องสิเบิ่งฝน อันนี้มันจะติดโคกเด้อค่ะพี่น้องติดโคกเฮาก็ลงมาทงหน้า
โอ้มันเก็บบ่หัน
โอ้ยฝนพี่น้อง เบิ่งฝนก่อนนี่ เบิ่งลมค่ะ เออลมแห้ง เนี่ยป้ากลับ มันลมแห้งโพด นี่เบิ่งอีกไข่หนึ่งพะนะ อันนี้เข้าเจ้าเคยมาเอา สามกะตาค่ะพี่น้อง กะตาซักผ้าเด้บ่แม่นกะตาน้อยเด้ อ่าพอแล้วบ่ เออพี่น้องเบิ่งลม ว่าหันเขาอั่นโคกน่ะยุงหลาย
มันเรื่องมันแบบ ว่ามันสิมันตายแม่ไม่จิ้มอยู่นี่ล่ะเป็นดอนเป็นดอนนี่
จั่งใดนี่แม่ คิมบ่จั่งใด
พี่เดพี่เดแม่นว่าต้อง
ป๊าดพี่น้อง
เพื่อมันสิมาเห็นกันจักที
ดู ดูน่ะ ลม
เย็นด้วยๆ แม่นบ่ได้มาตักตากอยู่
อืมนะคะ โอ้หนูเตะมันได้นี่เนาะ หนูย่างมาบ่คั่น
มื้อนี่เต็มเดินนี่ล่ะมื้อนี้ เนี่ย
ถ้าบางคนก็สิบ่รู้เดะเนาะว่ากินได้บ่กินได้เนาะ
เจ้า
เขาเจ้าย้าน
ย่าน
นอกจากคนที่เคยกิน อันนี้บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีปวกอยู่ แล้วก็ เพิ่นก็เคยกิน นะคะนี่มันจะมีปวกแบบนี้
มันเผาตายหมดแล้วเห็นบ่
อันนี้หน่อยก็บ่ต้องเอาดอกขันล่าง ต้องเอามีดขูดออกคือจังเห็ดอัน
เราไปใส่น้ำมันก็ล้างเจื้อๆๆเอาเลยเหรอ
มันล้างง่ายอยู่บ่
ล้างง่ายอยู่ มันเหยียบตัวนึงแล้วนะ
ถ้าแม่นเห็ดละโงกคือสิดีเนาะจังซี่เนาะเนี่ยเนี่ย
อืม แม่นบ่เด่นแม่นบ่เด่น
อันนี้คล้ายๆเห็ดเพาะ
มันก็ นว่าเก็บให้พอเก็บจังซี่ล่ะเก็บให้พอ
นั่น อืมบ่เคยเก็บจักเที่ย
แตกๆก็ไปหาเสียบจังซี่ล่ะ นี่บ่แม่นบ่เด่นนี่แตกๆนี่นะ โอ้มือมันสิขึ้นหลายคักตัวนี้
จั่งซี้ก็เอา
แล้วจ้ะไปหน่อยแล้วขึ้นมื้ออื่น ขึ้นมาเบิ่งกับบานนี่ตัวนึง ตัวโลน
คานเอาตัวนี้
ข้าหน่อยแม่ก็ว่าข้าตัวนี้
มันหวานติแม่
แม่นข้าหน่อยแม่
คือเห็ดละโงกนี่บ่
แม่ว่าแม่เก็บเก็บนี่ล่ะนี่
รสชาติจะคล้ายๆโอ๊ยมุนอ่ะ
แม่นไม่ใช่เก็บลงเลย
อืม เขาเจ้าบางคนก็บ่กล้ากินเนาะ
ดอก
แต่ดอกเฒ่า
เนี่ยดอกนี่เนี่ย
อือ อืมพี่น้อง
ดอกเนาะ ดอกนึงข้างนั้นนั่นค่ะ
ใส่
อืม
เนี่ย
อืม
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวดอกมันขึ้นมามันเหี่ยวโหลดยังวะนี่
ไป หมดไป
ที่หมดก่อนนะ นี่เด้
เอ้ยไปเลย คล้ายๆเห็ดละโงกว่าติ
นี่แกงหวานมันก็ตักมา
โอ้ยคันคล้ายๆกับ แจ่วแล้วล่ะ
ลงเรื่องนี้บ่
แต่มันก็ดอกคล้ายๆกันนะแต่ว่าคนละสีซื่อๆเนาะ
มันขึ้นมามันบานอ่ะ
พี่น้องฝนตกแล้ว ตกแฮงแล้วตกแฮงแล้ว หารถไปหารถ ถึงบ้านแล้ว ฝนห้ำกับพี่น้อง ตักน้ำมาล้างเลยบัดนี้ อ่ะพี่น้องคะนี่ละผลงานที่ได้มื้อนี้นะคะนี่ก็แม่นเก๋ได้หมดเลยเฮ็ดไข่เด้เนาะแม่ เฮ็ดนี่แม่นเฮ็ดไข่ที่เก๋ได้นะคะ อันนี้มันเป็นเห็ด เห็ดอ่า ยูคา รสชาติจะเป็นคล้ายๆ อ่าเห็ดอันละโงกว่าซั่นเว้ย ตกส่ำนี้ก็หงแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องฝนตก